คดีนี้ไปดูเรื่องน่าสงสัยเพื่อนบ้านที่หายไปไปไหนไปดู
สวัสดีครับกับผมพันตำรวจตรีจำเนียร บุญเก่งสารวัตรป้องกันปราบปรามในตำรวจนครบาลสันเสครับที่บ้านหลังหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากหญิงเพื่อนบ้านคนนี้ครับว่าบ้านที่ติดกับแกหลังเนี้ยเปิดไฟเปิดทีวีทิ้งไว้ตั้งสองวันน่ะน่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วล่ะครับเลยให้กู้ภัยเนี่ยมาช่วยดูให้หน่อย
เนี่ยบ้านเนี้ยนะไม่มีคนอยู่เลยนะแต่เปิดไฟทิ้งไว้เปิดทีวีทิ้งไว้สองวันแล้วนะติดต่ออะไรก็ไม่ได้เลยนะเนี่ยเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีขานรับนะทุบประตูก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่มีขานรับฉันคิดว่าต้องมีการเหตุร้ายขึ้นแน่ๆเลยหรือก็ไม่มีการฆาตกรรมกันแน่ๆเลยนี่ฆาตกรรมกันแน่ๆเลยนี่ฉันเริ่มได้กลิ่นแล้วนะกลิ่นเหม็นๆด้วยเน่าๆด้วยอ่ะ
อืม นั่น อุ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้มีกลิ่นด้วยเหรอ
เข้าไปเลยคุณเจ้าหน้าที่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
อุ้ยเออใช่ใช่รูปการอย่างนี้นะน่าจะเป็นเหตุร้ายจริงๆ
โอ้ ยกุญแจลำหาไม่ได้หรอกพังมันเข้าไปเลยเนี่ยได้กลิ่นเน่าๆแล้ว
เออพังเข้าไปเลยป้าเขาได้กลิ่นเน่าๆแล้วเนี่ยเร็วโอ้โหใช่โอ้ยช่วยคนเนี่ยสำคัญกว่ารีบๆเลยรีบๆเลยแล้วคุณเจ้าหน้าที่ก็ร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันผ่านประตูทั้งหมดจนเข้าไปถึงในตัวบ้านได้ครับ
ไม่เห็นมีใครเลยนะ
มันต้องหา มันอาจจะซุกศพไปอีกที่นึงก็ได้นะเออ
โอ้โห เฮ้ย
เออเออเฮ้ยนั่นไงฉันได้ยินเสียงแกะแกะแกะอยู่ชั้นสองอ่ะ
เฮ้ยเข้ามาในบ้านชั้นล่างไม่มีอะไรครับแต่ชั้นบนเนี่ยกลับส่งเสียงอะไรแปลกๆครับรีบขึ้นไปดูเลยคุณเจ้าหน้าที่
มีเสียงชั้นสองขึ้นข้างบนไปเร็ว
ไปเร็วเลยเร็วเลย
เนี่ยละเนี่ยละเนี่ยจะได้ยินเสียงจากชั้นสองเนี่ยห้องน้ำเนี่ยพังเข้าไปเลย
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยมีเสียงเข้าเลยเข้าเลย เออเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ฮะเฮ้ยอะไรอะ
เนี่ยเนี่ยไอคนนี้แหละเจ้าของบ้าน
เออนั่นน่ะสิอะไรเนี่ยมีคนนั่งกอดชักโครกอยู่แล้วก็ไม่ได้ตายด้วยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยแกเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ อย่าเพิ่งถามขอข้าวกินก่อน
ฮะฮะ
ขอข้าวกินก่อน
ขอข้าวขอข้าวเฮ้ย
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหไม่พูดไม่จามาถึงกินข้าวอย่างเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันเรื่องอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งถาม
ไม่ใช่ไม่ถามด้วยนะกินข้าวโอ้ยแกอดอยากมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยตกลงมันเป็นยังไงเนี่ย
ก็เข้าส้วมลูกบิดมันล็อกจากข้างนอกลูกบิดมันล็อกจากข้างนอก
ฮะ
แกะเท่าไหร่บิดเท่าไหร่ก็บิดไม่ออกโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาเข้ามาทั้งดึงทั้งร้องไม่มีใครได้ยินเสียงมาสองวันสองคืนแล้วเนี่ยหิวข้าวจะตายอยู่แล้วหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
อ๋อเจ้าของบ้านเข้าห้องน้ำผิดท่าไงประตูลูกบิดมันล็อกเองจากข้างนอกอะไขข้างในเนี่ยยังไงก็ไม่ยอมเปิดครับเป็นผู้หญิงเนี่ยจะพังออกไปก็แรงไม่พอเลยต้องนั่งกอดชักโครกอยู่สองวันสองคืนเต็มๆโอ้โห น้ำข้าวก็ไม่ได้กิน
ที่แกไม่ได้ส่งเสียงมานี่แกติดอยู่บนห้องน้ำชั้นสองเนี่ยเหรอ
ว่าแต่ข้าวอีกกล่องขอได้ปะ
เอาอีกเหรอ
เอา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 ไปเอาไปเอาไป
เอาอีกเหรอ เออเออเออกินให้คุ้มเลยเผื่อติดอีกรอบไงว้ายไม่ใช่จะได้หายหมดเรี่ยวหมดแรงโอ้ยคนอะไรจะโชคร้ายขนาดนี้โดนขังในห้องน้ำบ้านตัวเองสองวันสองคืนโชคร้ายจริงๆ
ป่าดินได้ลิขิตมาจากไหนให้มนุษย์ให้มนุษย์ตั้งมากมายอยู่ดีๆต้องมาโชคร้ายเจ็บแทบตายปวดแทบตายใครก็ทำเจ็บแทบตายปวดแทบตายใครวะทำ ใครทำวะเนี่ย
ไฟเปิดไว้เลยคิดว่า มีคนร้ายเข้าไปในบ้านหรือเปล่าก็เลยแจ้งเจ้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาดูปรากฏว่าเป็นติดในห้องน้ำมันช่วยเหลือออกมาได้
ยังดีนะที่ติดในห้องน้ำไม่งั้นอดอาหารตายก่อน
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีจำเนียรพื้นดอนเข่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องติดอยู่ในห้องน้ำ